งานวิจัยของเราเราทำงานวิจัยเกี่ยวกับมังคุดนี่มาประมาณ 40 ปีแล้วอะค่ะที่จะเผยแพร่ทราบว่างานวิจัยของเราเนี่ยสามารถที่จะนำมาใช้ได้แล้วก็เป็นประโยชน์กับคนไทยนะคะการดูแลสุขภาพนะคะเพราะตอนนี้เนี่ยมันจะเป็นมิติใหม่ในการดูแลสุขภาพเหมือนกับว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ยาที่เป็นสารเคมีที่จะไปจัดการแต่เราใช้ภูมิคุ้มกันบำบัดโรคบางโรคที่เป็นโรคที่เกี่ยวข้องกับทางด้านภูมิคุ้มกันก็จะต้องให้แอนติบอดีภูมิคุ้มกันบำบัดในแง่นั้นเนี่ยก็คือเขาจะต้องฉีดแอนติบอดีเข้าไปคือสารที่เขาสกัดออกมาเหมือนกันสร้างฉีดเข้าไป แต่ของเราเนี่ยก็คือเราให้ร่างกายของเราเนี่ยสร้างเองโดยใช้ผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติเนี่ยรับประทานเข้าไปแล้วก็กระตุ้นนะคะส่วนในแง่ของการรักษาที่ใช้ยาโดยทั่วไปก็เหมือนกับว่าเรารักษาที่ปลายเหตุสมมติว่าเรามีเซลล์มะเร็งเราก็รับประทานยาไปฆ่ามะเร็งตัวยานั้นเข้าไปฆ่ามะเร็งโดยตรงแต่กรณีนี้เนี่ยสิ่งที่เรารับประทานเข้าไปอาจจะมีบางส่วนที่ออกฤทธิ์ทำลายเซลล์มะเร็งโดยตรงแต่อีกส่วนหนึ่งก็คือมันไปกระตุ้นเม็ดเลือดขาวของเราเนี่ยให้สามารถที่จะไปจัดการกับเซลล์มะเร็งอีกเราก็ศึกษาถึงผลข้างเคียงอะไรต่ออะไรแล้วเราก็พบว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยมันไม่ได้มีผลตรงนั้นเนี่ยนะเราก็มั่นใจก็เหมือนกับเรารับประทานอาหารทุกวันเรารับประทานข้าวทุกวันร่างกายก็ขับออกบางส่วนนะมันเราทานอิ่มร่างกายได้สารอาหารตอนเช้าก็ขับออกก็จะเป็นระบบแบบนี้มันไม่ใช่สารเคมีล้วนๆที่อาจจะมีการตกค้างอยู่หรือว่าอาจจะไป เป็นผลต่อการทำงานของตับของไตซึ่งจะทำให้ มีปัญหานะอย่างกรณีที่ ผู้ป่วยที่เป็นปัญหาไตผิดปกติไตเกือบวายแล้วเนี่ยผลิตภัณฑ์ของเราก็ยังช่วยได้ ถ้าทานสดๆได้ก็ดีค่ะแต่เนื่องจากว่าปริมาณที่เราได้ตอนสดๆเนี่ยอาจจะไม่เพียงพอที่ส่งผลต่อสุขภาพปริมาณมันต่างกันนะคะสารบางส่วนเนี่ยนะคะซึ่งมันอาจจะมีปนเข้ามาแล้วถ้าเราใช้ในปริมาณมากถึงแม้ว่าเราจะรับประทานได้เนี่ยมันก็อาจจะเกิดผลเสียได้นะคะตอนนี้เราทราบแล้วว่าตัวอะไรมีประโยชน์ตัวอะไรเป็นโทษมันเราก็จัดการเอาตัวที่ไม่ดีออกนะเอาแต่ตัวดีๆไว้อย่างเงี้ยค่ะ จากผลการตอบรับในประเทศในนี้ก็ดีมากๆนะคะเข้าตลาดหลักทรัพย์แนวโน้มของการใช้ผลิตภัณฑ์ต่างๆทั่วโลกเนี่ย มันจะเหมือนกันก็คือคนก็จะเสาะหาสิ่งที่ดีที่สุดสิ่งที่มีพิษน้อยที่สุดสิ่งที่ไม่ใช่ยาสิ่งที่เป็นธรรมชาติอย่างเงี้ยค่ะค่ะขอบคุณค่ะ